ดึงออก ง่ายปะ ง่ายไหม นี่อีกหนึ่งวิธีสำหรับการเก็บถุงห่อข้าวห่อแกงแบบนี้นะครับสำหรับใครที่แบบว่าไม่ได้ซื้อมาเป็นแพ็คนะมันก็ไม่ได้ใส่แพ็คมาซื้อทีละห้าบาทสิบบาทเขาจะห่อมาให้มัดมาให้แบบเนี้ยซึ่งเวลาเรากว่าจะหยิบใช้เนี่ยมันก็หลุดก็ลุ่ยเนี่ยดูดิอันเนี้ยเนี่ยมันก็หลุดก็ลุ่ยมันไม่เป็นระเบียบยางก็รูดขึ้นรูดลงง่าย แต่ถ้าทำแบบผม หยิบใช้ง่ายอ่าสิ่งที่ต้องมี มีถุงนี่แหละแล้วก็ยาง อีกอย่างหนึ่งคือถุงอีกหนึ่งใบอ่าทำยังไงมาดู ปึ๊บ วิธีการทำนะให้เรานี่ แบ่งครึ่งถุงเลย นี่แบ่งครึ่งถุง ลักษณะนี้เสร็จแล้วขี้ออก บัฟ แบบนี้ พับลง ปึ๊บเนี่ยมันจะได้ลักษณะนี้แบ่งครึ่งแบ่งครึ่งอ่าแบ่งครึ่ง นี่แบ่งครึ่งมันจะได้แบบนี้ นี่เห็นไหมคือมันจะงองอแบบนี้อาจจะดูไม่สวยแต่เวลาใช้ใช้ง่ายอย่างที่สอง เห็นไหม ถุง เราไม่ต้องทำอะไรเยอะเนี่ย มีด ปึ๊บ ดูต่อ อันนี้คือถุงที่มัน เตะกรีด กรีด จึ๊บแค่นี้เอาออก สามเอาถุงเนี่ยใส่เข้าไป แบบนี้เอาให้ตรงเลย แบบนี้เลยเสร็จแล้ว มัดปากให้เรียบร้อย ถุงใหญ่หน่อยก็ดีนะนี่มัดแบบนี้ นี่เสร็จแล้วก็ไปห้อยไว้ตามพวกผนังต่างๆได้เลยวิธีจะใช้ดูดึง ดึงออก ง่ายปะ ง่ายไหม
ได้
ทีละใบ แบบนี้เลยง่ายๆสำหรับการใช้ถุงห่อข้าวห่อแกงแบบนี้นะเนี่ยเก็บง่ายๆแบบนี้เลยและดึงใช้งานง่ายนี่ก็ใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับการเก็บถุงห่อข้าวห่อแกงก็ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ ตึงเวลาเราตากลมพัดโอเควันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการตากผ้าขนหนูนะหรือผ้าเช็ดตัวเรานั่นเองง่ายๆถ้ามันผืนใหญ่เวลาเราใส่ไม้แขวนน่ะคือทุกคนน่ะ ก็จะใส่แบบนี้ถูกไหมโดยที่ไม่สนใจเลยว่าตรงเนี้ยมันจะยับยุยี่หรือเปล่า คือผ้ามันก็จะอับแต่ถ้าเราไปตากบางทีมันก็จะร่วงจะหล่นได้ วิธีง่ายๆสำหรับการตากผ้าขนหนูนะนี่แบ่งครึ่งให้เท่ากัน ประมาณนี้ เสร็จแล้วเราพับเข้ามา อ่ะพับเข้ามา ปึ๊บทั้งสองฝั่ง เนี่ยพับเข้ามา พับเข้ามาลักษณะนี้เห็นไหมมันจะได้แบบนี้ทั้งสองฝั่งเลยเนี่ย อ่า แบ่งให้เท่ากันแค่นั้นเอง ปึ๊บนี่ประมาณนี้เสร็จแล้วนี่เราเราจับปลายผ้าม้วนขึ้นแบบนี้บึ๊บ แล้วก็จัดขึ้นมาแบบนี้ แล้วฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกันดึ๊บ จัดขึ้นมาเหมือนกันแบบนี้นี่จะได้ลักษณะนี้เห็นไหมผ้าก็ตึงเวลาเราตากลมพัดต่างไม่มีหล่นจากไม้แขวนด้วยนะที่สำคัญนะทำแบบนี้นะสำหรับการตากผ้าขนหนูหรือผ้าเช็ดตัวแบบนี้เลยนะอ่า วิธีง่ายๆใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับ สำหรับใครที่ใช้รถหัวฉีดอยู่นะครับเนี่ยที่เป็นเวฟหรือว่ารถที่เป็นหัวฉีดต่างๆนะครับเวลาบิดกุญแจผมเลือกผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยเวลาบิดปุ๊บแล้วก็บิดปุ๊บ สตาร์ทเลย ผิดนะครับแบบนี้คือทำผิดเลย รถหัวฉีดก่อนที่เราจะสตาร์ทเราต้องทำเราต้องฟังเสียงนี้ให้มันเสร็จก่อนนะครับเราค่อยสตาร์ทนะฟังเสียงนะเมื่อเราเปิดกุญแจใช่ไหม นี่ฟังเสียง เห็นไหม เสียงที่ได้ยินคือเสียงของปั๊มติ๊ก ถ้าเรามัวแต่ บิดกุญแจแล้วสตาร์ทเลยโดยที่ไม่รอปั๊มติ๊กทำงานเสร็จนะจะทำให้หัวฉีดเสีย แล้วก็ปั๊มติ๊กเสียตามมานะครับระยะยาววิธีการใช้งานสำหรับพวกรถหัวฉีดแบบนี้นะเปิดปุ๊บปล่อยให้เสียงปั๊มติ๊กเนี่ยทำงานให้เสร็จเสร็จแล้วปุ๊บเราค่อยสตาร์ท แบบนี้นะครับคือ น้ำมันน่ะจะเดินมาเต็มสายและที่สำคัญนะจะรักษาหัวฉีดได้นานด้วยนะและปั๊มติ๊กได้นานด้วย ก็ เป็นเคล็ดลับดีๆสำหรับคนที่ใช้เวฟหรือรถหัวฉีดทุกรุ่นนะครับก็อย่าลืมนะครับทำแบบนี้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้ปั๊มติ๊กติ๊กแล้วก็หัวฉีดเสียนะครับก็ใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับโอเคก็สำหรับสิ่งที่จะต้องมีติดรถไว้เลยนะครับไม่ใช่แค่เครื่องมือซ่อมอย่างเดียวนะก็คือจะต้องมีนี่เลย ขวดน้ำกับหลอดเวลาเรากินหมดแล้ว คือเราอย่าไปทิ้งเนี่ยเราสะบัดน้ำออกให้หมดนะ เนี่ย แล้วก็เก็บไว้ใต้เบาะช่วยคุณได้ยามฉุกเฉินบางทีขับรถไปน้ำมันหมดหรือเพื่อนร่วมทางแบบเฮ้ยน้ำมันหมดแล้วเราอยากช่วยเหลือนะเราไม่ต้องหาอะไรมากมายเลยแค่ขวดน้ำกับหลอดอย่างที่สองเนี่ยไขควงใต้เบาะรถมีอยู่แล้วอันเล็กอันน้อยที่เขาแถมมาที่เขาแถมมาเป็นอุปกรณ์เครื่องมือติดรถวิธีการทำเข้ามาดูเนี่ยให้เอาเนี่ยไขควงเจาะไปแบบนี้ปึ๊บเจาะ เจาะไปเลยปึ๊บให้มันเป็นรูปึ๊บนี่แค่นี้ ประมาณนี้ให้พอดีกับหลอดนะอ่า เสร็จแล้วเอาหลอดใส่ไปงี้ ปึ๊บให้พอแน่นอ่า เสร็จแล้วใส่ปิดฝา จุ่มลงไปดูใช่ จุ่มลงไปให้ถึงน้ำมันนะที่เรามีอยู่ปึ๊บ อ่าเสร็จแล้วเราบีบ เนี่ยเราก็แค่บีบ เนี่ย แค่นี้เองเนี่ย เราก็เอาสามารถนะเอาน้ำมันไปให้รถอีกคันได้แล้วดู เนี่ย เนี่ยแค่นี้โดยที่เราไม่ต้อง โดยที่เราแบบว่าไม่ต้องไปหาสายยางหรืออะไรเลยแค่เนี้ยเนี่ย เราก็ไปเปิดเติมให้อีกคันได้แล้วโคตรง่ายเลยวิธีนี้นะ ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับเทคนิคดีๆสำหรับการดูดน้ำมันพี่น้องท่านใดคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ วันนี้ผมจะทำราวตากผ้า จากกระจังหน้าพัดลมเก่าทำไงมาดู เชือกปอตัวนี้นะตากผ้าได้โคตรเยอะและที่สำคัญนะ เว้นช่องไฟได้พอดีแล้วไม่เหม็นอับด้วยเวลาเราตากผ้านะ นี่ เชือกดูใช่ แบ่งกึ่งกลางเลยมัด มัดเลย ปึ๊บนี่ มัดสองฝั่ง ให้เท่ากัน ปึ๊บ เข้ามาดูเนี่ยเข้ามาดูเนี่ยเนี่ยเข้ามาดู เออ มัดปุ๊บ ดึง ดึงนี่แบบนี้เห็นป่ะ ปุ๊บทำฝั่งนี้ ให้ทั้งสี่ด้านมันเท่ากันหรือว่าใครจะเอาเป็นลวดก็ได้ เพื่อความแข็งแรง ได้หมด จะได้แบบนี้ มัด ปึ๊บแบบนี้ ดูนี่จะได้แบบนี้เห็นไหม เสร็จแล้ว ทำไงต่อ หาราวตามบ้านเราที่มีห่วงเอามาคล้องแบบนี้ ปึ๊บดู จะได้แบบนี้แบบนี้เราก็เอาผ้าเนี่ยมาตากได้เลยดูดิ นี่ดู ง่ายๆใส่เข้าไปเลยในร่อง ได้เลยอ่า ตากแบบนี้ได้เลยนะง่ายด้วย ปึ๊บนี่ เป็นไง เป็นไง แค่นี้เราก็ได้ราวตากผ้าง่ายๆแล้วสำหรับการตากผ้านะไม่ยากเลย อ่า ส่วนข้างบน ส่วนข้างบนตากอะไรตากถุงเท้าได้เลยกางเกงกางเกงในได้หมดสำหรับราวตากผ้าแบบนี้นะ ประหยัดพื้นที่ด้วยดูนี่เป็นไง อ่าตากได้เยอะด้วยนะแล้วผ้าไม่เหม็นอับด้วยวิธีนี้ใครคิดว่าการทำราวตากผ้าวิธีนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับดูดิ สำหรับเมื่อเราซักเสร็จแล้วนะครับทำยังไงตากผ้าไม่ให้ผ้าซีด และผ้าคือใช้งานได้นานคือเราไม่ต้องไปปั่นเครื่องถ้าเป็นพวกชุดทหารหรือชุดอะไรที่เป็นผ้าที่หนาๆที่เราต้องใส่นานๆใส่ทำงานคือให้เราซักมือผมแนะนำเลยอ่าใช้แปรงขัดเบาๆแต่ถ้ามันเปื้อนมากก็เอาไปปั่นหมาดๆคือ ไม่ต้องไปอบร้อนอ่ะอันนี้แนะนำเนี่ย วิธีการทำก็ไม่ยากเนี่ยกลับเสื้อแค่นี้เองกลับเสื้อเสร็จแล้ว เนี่ยกลับเสื้อแล้วเราไม่ต้องไปบิดอะไรเลยเราไปอย่างนี้เลยนี่ เห็นไหม มันจะเป็นลักษณะนี้ คือเราจัดเสื้ออะไรให้เรียบร้อยไม่ต้องไม่ต้องไปบิดอะไรมันเลย แล้วเราไปตากเอาไปตากแดดเลยคือข้างในเนี่ย เนื้อผ้าที่จะโดนจะเป็นเนื้อผ้าข้างในแต่เนื้อผ้าที่เราโชว์หรือใส่ข้างนอกอ่ะมันจะอยู่ข้างนอกมันจะไม่ซีดนะแล้วก็จะยืดระยะเวลาการใช้งานของชุดได้มากขึ้นด้วยนะการตากแบบนี้นะก็ใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับการตากผ้านะตากผ้ายังไงไม่ให้ซีด ผมแนะนำวิธีนี้เลยใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ แล้วเราก็ไปวางไว้กลางบ้าน พอเราวางไว้กลางบ้านเสร็จแล้วปิดประตูปิดหน้าต่างให้หมดให้มีควันโอเค สำหรับหน้านี้หน้าลมนะและที่สำคัญนะยุงเยอะยุงตัวใหญ่เห็นเป็นแม่บ้านอ่ะ
อ่าเป็น
อ่าคือยุงมันเยอะและที่สำคัญนะหน้าเนี้ย คือยุงมันจะชุกชุมอ่ะง่ายๆเลยพูดง่ายๆเลย บ้านใครนะที่ยุงเยอะๆผมแนะนำวิธีนี้เลย ขั้นแรกที่ต้องมีเนี่ยต่อ กระป๋องกระป๋องสแตนเลสแบบเนี้ยกระป๋องสีหรือแม้กระทั่งเป็นอะไรก็ได้เป็นสแตนเลสประมาณแบบข้าวกะละมังชามข้าวหรือขนาดเท่านี้ก็ได้หรือจะป๋องใหญ่กว่านี้ก็ได้ได้หมดเลย สอง กากมะพร้าวถ้าไม่มีกากมะพร้าวใช้อะไร เนี่ยขี้ไม้แบบเนี้ยที่สามารถจุดไฟได้ง่ายอ่า สามสิ่งที่ต้องมีเลย ตะไคร้สำคัญเลยเป็นพืชผักสวนครัวพื้นบ้าน และอย่างที่สี่นี่ ใบกะเพราไล่ทั้งยุงได้ไล่ทั้งแมงวันได้เลยนะตอบโจทย์สำหรับการทำเลยผมจะแนะนำนี่ขั้นแรก ซอยตะไคร้ก่อนเข้ามาดูดู เนี่ยหั่นออกมาเนี่ยเนี่ยเป็นแว่นๆลักษณะนี้ เนี่ย โอเค แบบนี้ เป็นแว่นๆบางๆแบบนี้ตะแคงเฉียงหั่น เพื่ออะไรเพื่อให้พวกน้ำมันพวก น้ำมันหอมระเหยในตะไคร้น่ะมันออกออกมาเวลาเราหั่นไปเงี้ยอ่า ส่วนใบใช้ได้เหมือนกันเนี่ยเดี๋ยวผมจะหั่นไว้ก่อน วิธีนี้แนะนำสำหรับบ้านใครที่แบบยุงชุมเลยอ่ะ ยุงเยอะๆเลย เนี่ย นี่แบบนี้ เราก็จะได้ตะไคร้แบบนี้เนี่ยเป็นแว่นๆแบบนี้อ่าซึ่งมีน้ำมันหอมระเหยออกดูตามเนี่ยดูแบบนี้อ่า ต่อไปนี่ อันนี้ไม่ต้องทำอะไรมากเอาคอยเอาใส่ได้เลย เศษไม้หรือกากมะพร้าวเนี่ยใส่เข้าไป ทำยังไงต่อล่ะ ขั้นตอนต่อไป จุดไฟ จุดอ่าเสร็จแล้วให้เอาตะไคร้ที่เราหั่นไว้เนี่ยใส่ลงไป แบบนี้ แบบนี้เลยเห็นปะ คือเนี่ยไม่มีกลิ่นเหม็นเลย นี่เมื่อเราตะไคร้ใส่เสร็จแล้วนี่ต่อไปเป็นใบกะเพราเอาวางโปะข้างบน แบบนี้ประมาณนี้เห็นปะ นี่ไม่ต้องเยอะนะสำหรับใบกะเพรานะแต่สมมุติว่าบ้านใครแบบเยอะจริงๆเนี่ยให้ใส่แบบนี้นี่มันก็จะมีควันแบบนี้ออกมาเห็นปะ อย่าไปเผลอจับนะร้อนนะเนี่ยควันแบบเนี้ย แล้วเราก็ไปวางไว้กลางบ้าน พอเราวางไว้กลางบ้านเสร็จแล้วปิดประตูปิดหน้าต่างให้หมดให้มีควันให้เต็มบ้านเลย แบบนี้จะไม่เหม็นคือจะเป็นกลิ่นของสมุนไพรเลยสำหรับวิธีนี้นะสำหรับวิธีไล่ยุงวิธีนี้นะนี่แบบนี้ อ่าเนี่ยจะมีควันแบบนี้เอาให้เต็มบ้านเลยคือไม่เหม็นและที่สำคัญนะใช้งานง่ายด้วยนะตอบโจทย์สำหรับการใช้งานเลยสำหรับการไล่ยุงเลยนะวิธีนี้ก็ใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับการไล่ยุงแบบนี้นะฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ